สบายดีทุกคนเนาะ ที่มารับมาชม สบายดีตอนเช้าสบายดีวันคริสต์มาสเนาะ ทุกคน มื้อนี้Lanoyสิพาทุกคนไปชมเกี่ยวกับการปั้นฝ้ายเนาะ ถ้าถ้าบ้านLanoyจะเอิ้นว่าอิ้วฝ้าย อิ้วฝ้ายเพื่อว่าเอามาเฮ็ดผ้าห่ม มันเป็นอัน ต้นฝ้ายที่ว่าประชาชนเขาเจ้าปลูกเองเนาะLanoyมีโอกาสได้ไปเห็นแล้วก็หมู่ถ่ายมาให้เบิ่งเนาะ อันนี้เป็นวิถีชีวิตของชนเผ่าบรูมะกอง อยู่บ้านอ่า บ้านน้ำคืนเนาะ ที่ว่าอยู่เมืองวิระบุรีแขวงสะหวันนะเขตเนาะ ที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดผ้าห่มเองเป็นชนเผ่าที่ว่ายังอาศัยชีวิตแบบ ชนบทแบบ บ้านๆเฮาที่ว่าเขาเจ้าอาศัยอยู่เนาะ อันนี้เป็นชนเผ่าเป็นวัฒนธรรมที่ว่า ยังรักษามูลเชื้อแบบฮีตของประเพณีเก่าแก่แต่ปู่ย่าตายายเพิ่นพาเฮ็ดพาทำเนาะ เดี๋ยวLanoyสิพาทุกคนไปรับชมว่า แม่ตู้ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดน่ะเพิ่นเฮ็ดแบบใด อันนี้เป็นการอิ้วฝ้ายเนาะ Lanoyเคยเห็นแต่ตอน น้อยๆพู้นแหละเห็นอันนี้นะแต่ว่าใหญ่มาปานนี้แล้วก็บ่เห็นแบบนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวLanoyสิพาทุกคนไปรับไปชมนำกัน ว่าสิเป็นแนวใดเนาะทุกคนเนาะไปรับไปชมนำกันได้เด้อเนาะ
อ่ะไม่ใช่เพลง
แม่ท่าจะเฮ็ดหยังอยู่
เฮ็ดไอ้พาย
อิวพายเอออิวไปเฮ็ดหยังพายนี่
เฮ็ดผ้าห่ม
เฮ็ดผ้าห่ม อันผ้าห่มฝ้ายนี่อุ่นบ่
อุ่นเลย
ฝ้ายนี่เอามาแต่ไส
บ้านเอาเอง
เออ เฮ็ดเฮ็ดให้บ่เฮ็ดให้ละวานเนาะ
เออเออ
หลังจากอิ่วแล้วเอาไปเฮ็ดจังไดต่อจึงเป็นฝ้ายเออเป็นนวลฝ้าย
ดีดอี
ดีด
ดีด
เออ ดีดให้เบิ่งได้บ่จากไหนนี่
ดีดจิกาลานอี
เออ
ลานจิกตีอี
อะไร ไปเสร็จแล้ว ไปดูตัว
ตีจิกตัวอี
เหมือนหลอด
อุ้ย
แต่เช้านี้มันกินเนอะแต่เช้านี้นี่ แต่มันบ่ายได้
เออแต่เป็นบ่ายแล้วบ่กินเนาะ
เออพายก็ยันได้ เช้านี้ กินเลย นี่ถ้าบ่นบทรูปกันนะ
นั่น
มันก็ได้เทดังลงเฟซอ่ะ
เออ
กดไลค์เอาให้กดไลค์เอาให้ลูก
ไม่เท่าดังไม่เท่า อือฮึ ไม่เท่าไม่ไม่เท่าอยู่บ้านไหนนี่ บ้านหยัง บ่
วีเลย
รวีละ
วีนนะ
เรา
วีนนบรู
เออ
เมืองวิระบุรีบ่
เออ
เออ
วินเรา
วินมรูเนาะ
เออ
แม่เท่าหันลิ้นเป็นบ่
เออ
เออ
เยอะ
และท้ายนี้Lanoyก็ขอมกขอบใจทุกกำลังใจเด้อที่ว่ามาติดตามมารับชมมา ติดตามLanoy Lanoyขอมกขอบใจทุกกำลังใจเนาะเดี๋ยวนี้Lanoyก็ได้ซ่องชุมชนแล้วหาก็ได้มื้อวานนี้เนาะLanoyขอมกขอบใจทุกกำลังใจที่ว่ามาให้กำลังใจLanoyเด้อเนาะ มื้อนี้ก็วันคริสต์มาสเนาะ Merry Christmas เด้อทุกคนขอให้ทุกคนจงมีความสุขสุข สุขกายสบายใจสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเด้อขอบใจเนาะขอบใจหลายๆ <laughs> ขอบใจที่มาเป็นกำลังใจให้Lanoyเด้อเนาะขอบใจขอบใจ